สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้วันจันทร์ที่ 18 เมษายน 2565 เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่อง หนูน้อยห่างไกลยาเสพติดนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องความหมายของยาเสพติดกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องความหมายของยาเสพติด คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆ แล้วก็ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮึดฮึดฮึดจำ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 ฮึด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  เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผ ฮึดฮึดฮึดจำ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 ฮึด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  เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผ ฮึดฮึดฮึดจำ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 ฮึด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 จำฮึดฮึดฮึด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 ฮึด
เด็กๆคะ เราก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยห่างไกลยาเสพติด วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความหมายของยาเสพติดกันนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ติดคืออะไร มีประโยชน์หรือโทษยังไง และนักเรียนจะมีวิธีการป้องกันตนเองอย่างไร ไปดูกันค่ะ
สารเสพติดให้โทษ สารเสพติด หมายถึง สารเคมี หรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยการรับประทาน สูดดม สูบ หรือฉีด อีกทั้งยังต้องเพิ่มขนาดการเสพมากขึ้น มีความต้องการเสพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงตลอดเวลา ทำให้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมลง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้เด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสารเสพติดคืออะไร
เอาเด็กๆคะเราไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะเด็กๆกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกปั้นดินน้ำมันกันนะคะเด็กๆเอาเด็กๆเตรียมดินน้ำมันขึ้นมาเลยค่ะ เรามาฝึกปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการของตัวเองกันได้เลยนะคะเด็กๆเริ่มกันเลยค่ะ
น้ำมันสีที่ตัวเองชอบเลย ก่อนอื่นเราจะมาทำให้ดินน้ำมันนี้เข้ากัน ด้วยการ นวดแบบนี้เลยค่ะ บีบบีบนวดนวด หรือคลึงคลึงบนแผ่นรองปั้น ใช้นิ้วของเรานะคะ กดกดนวดนวดเข้าไป บีบบีบโอ้เป็นไงคะ รูปร่างเปลี่ยนแล้วใช่ไหม คุณได้ลอง คลึงคลึงให้เป็นวงกลมดูสิ ว่าดินน้ำมันของเราจะเข้ากันแล้วหรือยัง นี่กดกดดู ว้าว เป็นทรงกลมแบบนี้เลย เอาละค่ะเด็กๆดินน้ำมันของคุณเต้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว รูปร่างแบบนี้เราจะปั้นเป็นอะไรกันดีนะ อุ๊ยเป็นส่วนหัวได้ไหมคะ อ๋อ งั้นวันนี้ครูเต้จะพาเด็กๆปั้นเป็นเจ้ากระต่ายกันดีกว่าดีไหมคะ อันนี้เป็นส่วนหัวแล้วเนาะแล้วต่อไปล่ะเราจะปั้นอะไรดี ปั้นส่วนตัวดีกว่าเดี๋ยวครูเต้วางส่วนชิ้นส่วนนี้ไว้ก่อนนะ แล้วเลือกสีดินน้ำมันอีกสีหนึ่งดีกว่า เช่นเดิมเรามานวดดินน้ำมันกันก่อนนะคะ บีบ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 นวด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  บีบบีบบีบ แล้วก็คลึงคลึงคลึงลงบนแผ่นรองปั้น นี่เดี๋ยวเราจะพาเป็นตัวของเจ้ากระต่ายกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆดินน้ำมันของครูเต้ก็คลึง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 โอ้เป็นทรงกลมแล้วนิดนึงอีกนิดนึง เราได้ลำตัวของเจ้ากระต่ายแล้วใช่ไหมคะและก็ยังได้ส่วนหัวของเจ้ากระต่ายแล้วค่ะจากนั้นเรามา ประกอบให้เป็นเจ้ากระต่ายกันเลย เอาหัวติดลงไปบนลำตัวนี้เลยนะ ยังขาดอะไรอีกคะเด็กๆช่วยบอกครูเต้หน่อยสิคะ ใช่แล้วค่ะงั้นเราไปปั้นส่วนอื่นๆกันเลย ค่ะเด็กๆเรามาปั้นส่วนประกอบอื่นๆกันเลยค่ะงั้นเรามาปั้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สองสาม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้ากระต่ายน้อย